พื่อนๆของเรานะคะ เข้ามาฟังในเช้าวันนี้ไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเคล็ดลับเนี่ยที่ทุกคนเนี่ยจะได้รับเนี่ยจะต้องบอกว่ามาจากเหล่าผู้นำระดับท็อปของ OTG ประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยก็เป็นช่วงที่ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเป็นช่วงของ New Influencer ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารับฟังเทคนิคนะคะ การโพสต์ New Content ให้น่าสนใจค่ะ ซึ่งผู้นำนะคะท่านแรกที่จะมาแบ่งปันต้องบอกว่าโปรไฟล์ของท่านไม่ธรรมดานะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าความที่ท่านนะคะเป็น New Influencer ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยวันนี้ท่านเตรียมค่ะ เนื้อหานะคะมาแบ่งปันให้กับทุกคนเนี่ยอย่างสุดยอดอย่างเข้มข้นอย่างแน่นอนนะคะ อดีตนะคะ ตัวท่านจบคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ มสว ประสานมิตรนะคะ และเคยทำงานวงการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวค่ะ Land Operation ของเกาหลีใต้เนี่ยมามากกว่า 12 ปีนะคะแต่ว่าเมื่อท่านเจอโอกาสของธุรกิจ Nu Skin เนี่ยท่านตัดสินใจทำทันทีค่ะ ใช้เวลาเพียง 3 เดือนเท่านั้นนะคะ สามารถพิชิตรายได้หลักแสน จึงตัดสินใจค่ะลาออกจากงานประจำและเลือกธุรกิจ Nu Skin เป็นธุรกิจสุดท้ายของชีวิตค่ะโอ้ได้ฟังเรื่องราวของท่านแล้วนะคะ ยังไงอยากให้ทุกคนนะคะ กด 888 เข้ามาเพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ Executive Brand Director ค่ะ คุณเฟิร์ส ทันทิตา ธนดิษยรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เฟิร์ส
สวัสดีค่ะส้มโอกด 888 คืนให้กับ MC สุดน่ารักเลยนะคะ นี่รู้สึกว่าโดนเลื่อยขาเก้าอี้ตลอดเวลาเลย คือคนใน OTG เนี่ยเก่งทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะได้รับบทบาทเป็น speaker เป็น MC ผู้ดำเนินรายการก็คือทำได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้เราโชคดีค่ะ เราโชคดีที่อยู่กับกลุ่มนะคะ ที่เป็นมืออาชีพนะคะ แล้วก็มีงานนะคะ เรียกว่า conference call หรือว่าสัมมนาต่างๆนะคะ ที่เป็นเนื้อหานะคะ ที่ช่วยเราพัฒนาตัวเองขึ้นในทุกวันด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะคะ ที่ท่านเนี่ยมี conference call ยามเช้าดีๆ แบบนี้หัวข้อแบบสุดยอดแบบนี้ให้เราเรียนรู้เรียกว่าเราสามารถเรียนรู้ได้ในทุกช่วงเวลาเลยนะคะ แล้วก็เรียกว่าไงจัดให้เหมาะสมวันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอาชีพไหนนะ บางคนเนี่ยบอกอยู่บ้านดูแลบ้านนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานประจำด้วย แต่การเรียนรู้ของเราไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ทุกท่านกด 2 4 2 กับคุณตรีและคุณจิราวันมารัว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 เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเฟิร์นนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของการที่คอนเทนต์นะคะทำคอนเทนต์ new influencer ยังไงให้น่าสนใจ เอางี้ก่อนเพื่อนๆเรามาคุยกันก่อนว่า เพื่อนๆต้องรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ การตลาดอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วการใช้อินฟลูเอนเซอร์ให้มีน้ำหนักของสินค้านะที่ดูน่าเชื่อถือหรือเอาง่ายๆเลยมีอินฟลูเอนเซอร์ก็เท่ากับรีวิวใช่หรือไม่คะ แต่การรีวิวนั้นจะรีวิวตรงๆ หรือรีวิวผ่านการแบบผลลัพธ์หรือรูปภาพหรือ try in อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่อินฟลูเอนเซอร์มีอิทธิพลมากๆเลยค่ะ การเป็น new influencer ก็คือการที่เป็นนักธุรกิจ Nu Skin แบบธรรมชาติ แปลว่ายังไง คือเวลาคนเห็นคุณน่ะแล้วนึกถึงสินค้า Nu Skin ก็จะได้เท่ากับคำว่า new influencer นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราโชคดีมากๆเลยในการที่เป็น new influencer คือเราสามารถทำธุรกิจ Nu Skin แบบเป็นธรรมชาติและสามารถมีอิทธิพลต่อผู้อื่นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ หัวข้อของเฟิร์สคือเรื่องราวของคอนเทนต์ในโซเชียลมีเดียจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้โอ้โห Facebook Instagram Twitter นะคะ YouTube Pinterest หรือว่า TikTok อะไรก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเล่นโซเชียลมีเดียได้หมดเลยนะคะสามารถทำคอนเทนต์ได้หมดเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เฟิร์สขอมาแบ่งปันในเรื่องราวของสิ่งที่แบบใกล้ตัวที่สุดละกันใกล้ตัวที่สุดของทุกคนเลยที่เฟิร์สเชื่อว่าทุกคนเล่นน่ะและทุกคนมีอะค่ะคิดว่าเป็นแพลตฟอร์มอะไรคะเป็นโซเชียลมีเดียตัวไหนคะพิมพ์มาซิพิมพ์มาซิเป็นตัวไหนเอ่ย ยังไม่ทันอะไรเฉลยแล้วใช่ไหม <laughs> ตัวนี้เองค่ะ TikTok จริงไหมเพื่อนๆคือถามมาเมื่อก่อนอะบางทีเราก็แบบสูสีเนาะคือ เดี๋ยวนี้ค่ะเวลาเราตื่นเช้ามาสมัยก่อนเราก็จะบอกว่าอะไร Facebook ใช่ค่ะเพื่อนๆบางคนก็เดาว่า Facebook บางคนก็บอกว่า TikTok แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย TikTok อะถ้าคุณแบบว่าเวลาคุณ on อะคุณลองดูดีๆนะช่วง 11 นาฬิกาเวลาเรา on เข้าไปเราจะเห็นเพื่อนเราอะ ไม่ว่าทำงานอะไรอะ on อยู่หรือว่าช่วงเช้านิดนึงแบบว่าหลังจากถึงที่ทำงานแล้ว 7:30 กำลังรอจะเข้างานกินกาแฟอยู่ที่ออฟฟิศนะคะหรือว่าจะเป็นช่วงแบบหลังทานข้าวเย็นหรือว่าหลัง 6 โมงเป็นต้นไปเนี่ยคุณจะสังเกตได้แล้วคุณจะเห็นเพื่อนคุณเนี่ย on อยู่เลยใน TikTok คือไม่แพ้กับ Facebook เลยเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ตอนนี้สูสีมากนะคะซึ่ง TikTok เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เฟิร์สจะเอาเรื่องราวของคอนเทนต์ TikTok มาให้เพื่อนๆนะได้ฟังแล้วบอกตรงๆเลยว่าโอ้โหคุณส้มโอ Edify เฟิร์สไม่กล้าสอนเลยคือรู้สึกว่าต้องมีหลักการใช่ไหมข้อ 1ข้อ 2 3 5 7 9 ตัวเลขทุกท่านคะ เปลี่ยนเรื่องค่ะ วันนี้ เราทำชีวิต New Influencer ให้ง่ายดีไหมคะง่ายๆสบายๆแต่ธุรกิจทำแบบว่าเกิดขึ้นเป็นไปได้เพราะฉะนั้นนะคะก็เรามาดูเรื่องราวของคอนเทนต์เลยดีกว่าอะนะคะ โอเคนะคะการสร้างคอนเทนต์เนี่ยใน TikTok เนี่ยส่วนใหญ่แล้วค่ะมันใช้ความบันเทิงเพื่อปิดการขายค่ะแล้วก็ปัจจุบันนะคะการซื้อสินค้าเนี่ยก็จะถูกขับเคลื่อนนะคะซึ่งเขาเนี่ยวิจัยมาแล้วว่า 77% นะผู้บริโภคอะค่ะ ชอบความสนุกสนานชอบความบันเทิงนะคะแล้วก็2ใน3เนี่ยตัดสินใจเลยนะที่จะซื้อสินค้าครั้งแรกอะจากความต้องการของอารมณ์แปลว่าอะไรคะสนุกเพลินดูเพลินนะคะแล้วก็ไปเดี๋ยวเฟิร์สมีตัวอย่างของตัวเองให้ดูนะนี้
คุณนอนแล้วเหรอคะ
นอนเต็มที่ครับ ผมไม่เคยอดนอน ผมนอน2 ทุ่มทุกวัน
อุ้ยตายแล้วดูแลสุขภาพนอน2 ทุ่ม
ภาพดีนะนอน2 ทุ่ม
ครับ
แล้วตื่นล่ะ
2 ทุ่มครึ่ง
ใช่ไหมคะ
คุณพ่อคุณแม่บอกว่าให้นอนน้อยๆทำงานเยอะๆครับ
จริงๆอ่ะ โอเคนะคะ
ครับ ผม
ก็ จะบอกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะคอนเทนต์เนี่ยใช้แบบไหนก็ได้เพื่อจะเห็นนะว่าเพื่อถือขวด G3 แต่เฟิร์นไม่ได้พูดถึงสรรพคุณของ G3 เลยนะ จะบอกว่าคอนเทนต์ใน TikTok อะค่ะ คุณสามารถเป็นตัวเองใช้ความสนุกบางคนรู้สึกว่าวันนี้เราเข้ามาเป็น New Influencer หน้าใหม่ เราต้องมีข้อมูลไหมว่า G3 เป็นสุดยอดผักผลไม้ขั้นเทพหนึ่งคือแก๊กนะคะมา Chinese Lycium โอ้ใจเย็นๆค่ะ วันนี้แค่อินกับสินค้าก็พอ การเริ่มต้นเป็น New Influencer จะสร้างคอนเทนต์ได้ดีแปลว่าอะไรคะ แปลว่าคุณเข้าใจธรรมชาติของสินค้าด้วย ก่อนจะเข้าใจธรรมชาติของสินค้าก็ต้องทำไงคะ กินค่ะเพื่อนๆ ง่ายที่สุดเลยคือการแบบว่าใช้นั่นแหละ ใช้นะคะ จนมีความเปลี่ยนแปลง ใช้จนคุณเข้าใจตัวสินค้า แล้วคอนเทนต์เนี่ยมันจะมาเองนะคะ เพราะจริงๆเนี่ย TikTok อ่ะมันคือคอนเทนต์ที่เป็นรวมระหว่างคอนเทนต์และ commerce รวมกันเป็นหนึ่งเดียวบนแพลตฟอร์มทำให้มันสนุกแล้วเปลี่ยนเป็นการซื้อนั่นเองนะคะ นะคะ แต่ว่าจะไม่มีสาระก็ไม่ได้อะเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเฟิร์สให้ trick ละกันนะคะ trick ที่จะเป็น 8 นะคะ8 trick ในการทำคอนเทนต์ให้เป็นกระแสอันดับแรกเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่า ถ้าคุณจะทำอะไรที่มันตามเทรนด์อ่ะให้มันดังอ่ะเกาะกระแสติดเทรนด์ไว้เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือค้นหาเทรนด์ในช่วงนั้น ซึ่งเราเข้าไปใน TikTok เนี่ย เราก็ค้นหา home และหลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาเทรนด์เนี่ยมาบวกกับ New Influencer ของเราอย่างเช่น คราวที่แล้วคุณส้มโอแชร์ว่าช่วงนี้เพลงบาร์บี้กำลังดังหนังบาร์บี้กำลังดังในช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบเกาะกระแสบาร์บี้กันอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะสามารถนะคะทำยังไงให้บาร์บี้เนี่ยมาเข้ากับความเป็น New Influencer เราได้คอนเทนต์ก็อาจจะเป็นเก๋ๆโดยการที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเห็นคอนเทนต์บาร์บี้คือคนแต่งหน้าแต่งหน้าให้แบบเหมือนเราเป็นบาร์บี้อย่างเงี้ยแต่การแต่งหน้าของเราทำไมคะ เราสามารถเปลี่ยนเป็น BB ค่ะเราก็มีเจ้า BB ของเรานะคะ BB นะคะ เราก็จับมาแต่งหน้าเลย แล้วเราก็แบบถือหลอด BB แบบ tie-in แบบเบาๆ แล้วก็เปิดเพลงบาร์บี้แค่นี้มันก็สามารถที่จะเข้าเทรนด์ช่วงนั้นแล้วนะคะ หรือว่ากำลังจะใช้ แฮชแท็กนะคะแฮชแท็กเนี่ยคุณเชื่อไหมแฮชแท็กก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คลิปเนี่ยเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่น่าสนใจง่ายขึ้น แต่การจะเป็น new influencer หรือสร้าง new content ให้ดีเนี่ยแฮชแท็กเราต้องไม่เว่นเวอร์ค่ะ ใช้แฮชแท็กมากไปผิดประเภทก็ทำให้มีผลเสียต่อคลิป ดังนั้นแฮชแท็กที่กลุ่มเรามีไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก influencer แฮชแท็กย้อนวัยระดับยีนและแฮชแท็ก how to เป็นคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็เหมาะกับคอนเทนต์ของ new influencer แบบเรามากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องราวอีก trick หนึ่งค่ะ trick ที่ 3 ก็คือคอนเทนต์ถกประเด็นค่ะ อันนี้มันจะดึงผู้ใช้เข้ามามีส่วนร่วมได้ง่ายนะคะ จะเป็นการถามความคิดเห็นหรือว่าการพูดในมุมของตนหรือพูดถึงเรื่องราวที่เป็นดราม่าในช่วงนั้นๆนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ มีดราม่าที่คนเนี่ยคุณอะไรนะที่เขาล้มลงไปหน้าเวทีก็จำไม่ได้กันนพงษ์ใช่ไหมคะ ที่เขาล้มลงไปคุณเอสกันนพงษ์อ่ะตอนนั้นเนี่ยคนก็หันกลับมาโอ้โหเกิดอะไรขึ้นใส่ใจสุขภาพเราก็อาจจะมีคอนเทนต์เรื่องราวของข่าวนี้แล้วเราก็ตบท้ายด้วยการรักษาสุขภาพและแนะนำผลิตภัณฑ์ Pharmanex ที่ดีต่อการดูแลสุขภาพเนี่ยก็กลายเป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจแล้วนะคะข้อ4ค่ะการใช้ tool ให้มีประโยชน์ค่ะคุณเชื่อไหมว่าหลายๆคนวันนี้กำลังมองว่าอุ้ยจะเป็นดาว TikTok ได้ไงเต้นก็ไม่เก่งขำก็ไม่ขำแบบขายสวยขายสวย <laughs> อุ้ยมองบนเมื่อก่อนเขาก็ไม่คิดว่าตลกนะเพราะว่าเป็นคนสวยอยากขายสวยแต่มันไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้คือไม่เป็นไรการที่ทำใช้ tool มีประโยชน์เนี่ย TikTok เขามีเครื่องมือมากมายคุณทำคลิปง่ายๆกดเข้าไปในแอปเขาเลยนะคะแล้วก็ทำคลิปของคุณเนี่ยให้กลายเป็นไวรัล2วิธีง่ายๆเลยก็คือให้มีเอกลักษณ์อย่างเช่นอะไรคะถ่ายแล้วมีเสียงของเราเองเป็นนักพากย์ก็ได้เพราะบางทีบางคนพูดไม่เก่งถ่ายไปก่อนถ่ายภาพถ่ายคุณรีวิวผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่าชงคอลลาเจนกินอะไรก็แล้วแต่แล้วมาพากย์ทีหลังหรือ2ใช้เสียงเป็นตัวกรองใช้เสียงนี่ก็หมายความว่าอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคะเฟิร์สไปเอาเสียงที่เขาเป็นไวรัลอยู่แล้วเป็นตลกขำๆแล้วเฟิร์สเนี่ยก็แค่ขยับปากตามแค่นี้ก็ทำให้คลิปน่าสนใจแล้วง่ายไหมคะเรามาถึงทริคที่4แล้วนะเอาทริคที่5ค่ะไปกันเร็วๆรัวๆเลยนะคะคลิปจะดูสนุกนะคะคนดูไม่ปัดผ่านเนี่ยจะต้องไม่ยาวเกินไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำให้มันฮาทำให้มันสนุกหรือทำให้เขาได้รับสิ่งที่เรียกว่าคุณค่ากับสินค้าของคุณที่ไปผนวกเป็น new content เขาก็จะไม่ปัดผ่านและคุณก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยข้อ6นะคะก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมค่ะก่อนจะลงคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมเข้าไปดูการ setting ค่ะว่าคุณเนี่ยปิดกั้นการแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆหรือเปล่าเพราะคนส่วนใหญ่ค่ะเวลาเขาชอบคลิปเนี่ยเขาอาจจะแชร์ไปเก็บไว้หรือว่า save ไปดูอันนี้มันก็ช่วยให้อัลกอริทึมวิดีโอคุณดีขึ้นได้นะคะมาถึงข้อรองสุดท้ายแล้วข้อ7ค่ะคุณต้องเข้าใจความชอบในมุมผู้ชม วันนี้แบบโอ้ฉันชอบเต้นสายเต้นฉันเต้นอย่างเดียวจ้าไม่ได้นะคะเราเนี่ยจะต้องเข้าใจว่ากลุ่มผู้ชมหรือในช่องเราเนี่ยเขาชอบแบบไหนเพราะฉะนั้นคุณต้องมีจุดยืนในช่องของคุณก่อน สมมุติเฟิร์สบอกว่าเฟิร์สเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบอะไรที่มันไม่ซีเรียสตลกเฟิร์สก็จะหาคอนเทนต์ตลกต่างๆมาสลับกันกับการนำเสนอสินค้านูสกินในรูปแบบของความตลกแต่สุดท้ายนะจะตลกยังไงก็แล้วแต่ต้องมีสาระแล้วต้องดูที่แบบทำให้เขาว่าอยากจะติดตามต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะสุดท้ายค่ะข้อนี้สำคัญมากการลงคลิปทุกวันสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ1คลิปจะช่วยเพิ่มยอดติดตามได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความสม่ำเสมอสำคัญที่สุดนะคะเพื่อนๆนะคะ8ทริคไปแล้วนะคะวันนี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะมาดูคลิปที่เฟิร์สเนี่ยได้ทำเป็นคอนเทนต์เป็นแนวทางละกันนะคะว่าเฟิร์สทำคลิปที่บอกว่าโอ้ตลกหรือว่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อะบางทีเฟิร์สก็ไม่ได้แบบใช้เสียงพากย์นะอาจจะใช้เป็นเพลงประกอบง่ายๆแต่ใช้เป็นคลิปที่ทำให้เข้าใจง่ายอาจจะเราลองดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปของลูมิสปานะคะหรือว่าจะเป็นคลิปของกาวานิกนะคะกาเซียมาริมัสนะคะไม่ใช่กาวานิกนะคะหรือว่าทางขวามือของทุกคนก็จะเป็นเรื่องราวคลิปเวล่าเห็นไหม เฟิร์สแค่สื่อออกมาให้มันเป็นแบบเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆอะ ว่าแบบอุ้ยตื่นมาหน้าหมองหน้าของมันน่ากลัวตกใจหน้าตัวเองนะคะ ก็เลยจะคว้ามาล้างหน้าแต่ครั้งแรกที่ได้มาคืออะไรคะ โฟมล้างหน้าที่มันช่วยหน้าหมองมันของเข้าไม่ได้ เจ็ก ลูมิสปามาเลย นะคะ แล้วก็บอกง่ายๆเลยนะคะใช้2 นาทีมีจากมีไฟ30 วินาทีได้เคลื่อนไหวผัดเซลล์ผิวแล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะล้างหน้าปุ๊บ ไอ้ยา ทำความสะอาดก็ง่ายเอาฝักบัวล้างเลยเอาจริงๆเอาเรียวๆเอาธรรมชาติไม่ต้องสวยงามอะไรนะคะเห็นไหมคะแค่นี้ ก็เป็นคลิปที่แบบสามารถทำให้คนเนี่ยรู้สึกได้แล้วว่ามันเป็นความสนุกนะที่จะดูเราล้างหน้าจนจบคลิปคือมันไม่ยาวจนเกินไปแต่มันทำให้เขารู้สึกว่าหยุดดูเราว่าเราน่ะกำลังจะทำอะไรต่อนั่นเองนะคะหรือเรื่องราวของคลิปเวล่าเฟิร์สก็ไม่ได้พากเลยว่าให้คุณไปดาวน์โหลดมาหรืออะไรแต่เฟิร์สแค่บอกว่าเนี่ยเฟิร์สกำลังสแกนหน้าแล้วมันได้ผลออกมาแบบนี้แล้วก็ดาวน์โหลดแบบนี้แบบนี้ ถ้าใครซึ่งคลิปพวกนี้ค่ะเวลาคนมีความสนใจเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์นะเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าเป็นคนรู้จักเราอ่ะเขาก็จะทักเรามาเลยซึ่งเราอ่ะสามารถสอนเขาหรือว่าคุย inbox กับเขาไปได้ทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเรียกว่าทำคอนเทนต์เรียกแขกนั่นเองนะโอเคนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเฟิร์สอยากจะบอกว่าบนโลกนี้ค่ะทุกคนบนโลกออนไลน์เนี่ยมีแต่คนขยันและสม่ำเสมอเท่านั้นที่รอดเพราะฉะนั้นนะคะเราเป็นคนเจ้าปัญญาแล้วเป็นคนฉลาดนะคะเราต้องรอดเราจึงจะโพสต์พร้อมกันและติด hashtag influencer hashtag how to และ hashtag ย้อนวัยระดับยีนทุกวันอังคารและวันศุกร์ 7:30 น.หรือ 18 น.ส่วนในวันอื่นๆที่เฟิร์สบอกอย่างน้อยวันละ1คลิปเนี่ยคุณจะทำคลิปอะไรก็ได้ที่เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับตัวคุณที่ทำให้ช่องนั้นนำเสนอความเป็นคุณอย่างเฟิร์สอย่างเงี้ยเป็นชนีป้าหน้าเปรี้ยวต้องแซ่บต้องมีอะไรที่ดีที่สุดเพื่อนำเสนอคนที่เข้ามาอยู่ในช่องเพราะฉะนั้นนะคะ2วันอังคารและศุกร์เราจะโพสต์เรื่องราวของนะคะสินค้าใน Nu Skin แล้วก็ติด hashtag New Influencer How to และย้อนวัยระดับยีนไปด้วยกันแล้วมาเป็นดาว TikTok แล้วมาเป็น New Leader กันนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ อยากให้พวกเรานะคะ กด 888 นะคะ ให้กับ8 trick นะคะ บน TikTok นะคะ ของพี่เฟิร์สเลยค่ะ กด 88 เข้ามาเลย ชอบคอนเซ็ปต์พี่เฟิร์สมากเลยนะคะ แต่เรายังไม่ป้านะคะพี่เฟิร์สยังหน้าเด้งหน้าเด็กค่ะ ยัง 20 อออยู่เลยนะคะกด 888 เข้ามาให้กับพี่เฟิร์สเลย ต้องบอกว่าเป็นเทคนิคนะคะ ที่ทำง่ายมากๆนะคะ และทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ทันทีเลยนะคะโอ้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ และช่วงแรกนะคะ เราก็เป็นช่วงของ นูนะคะอินฟลูเอนเซอร์กันไปแล้วนะคะ ช่วงเวลาถัดไปก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ เพราะวันนี้นะคะ พวกเรานะคะจะได้มาเรียนรู้นะคะ ในช่วงของ New Leader ค่ะ กับหัวข้อที่ต้องบอกว่าผู้นำที่จะมาแบ่งปันเนี่ยต้องบอกว่าฮอตร้อนแรงทุกคนเลยนะคะ กับหัวข้อบัตรงาน SO ราคา 3,500 บาท คุ้มค่ากว่าการจ่ายเพราะอะไรนะคะ ซึ่งผู้นำท่านแรกเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจับตัวท่านเนี่ยอุณหภูมิต้องฮอตมากๆนะคะ ยังไงขออนุญาต edify ตัวท่านเลยนะคะ ตัวท่านเองนะคะ จบการศึกษาวุฒิปวชค่ะ และคุณแม่ทำงานเป็นรปภนะคะ อยากมีรายได้เยอะๆส่งให้กับที่บ้านค่ะ เลยตัดสินใจนะคะ เลือกเป็นนายตัวเองค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ ตัวท่านเองได้เคยนะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์นะแม่ค้านะคะ ขายของหน้าห้างค่ะ และจนตัวท่านนะคะ ได้ตัดสินใจนะคะ มาพบกับโอกาสธุรกิจนูสกินค่ะ ตัดสินใจลุยเต็มที่นะคะ สร้างโอกาสอันยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตตัวเองค่ะ รับรายได้ 6 หลักนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวท่านบอกเลยว่าลงทุนน้อยไม่ต้องสต็อก ไม่มีความเสี่ยงมีระบบสอนและทำตลาดได้ทั่วโลกค่ะ ปัจจุบันนะคะต้องบอกว่าตัวท่านนะคะ Qualify ครบ 8 ปี Presidential Director เรียบร้อยแล้วนะคะ และเป็นว่าที่ทำเนียบรายได้สะสม 20 ล้านบาทค่ะ ยังไงอยากให้ทุกคนนะคะ กดเลข 8 อีกครั้งค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ คุณแอมนภาบงกฎภูพาดาสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณส้มโอนะคะได้ยินเสียงแอมชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะ
โอเคค่ะโหอยากให้ทุกคนนะคะกด88ต่อเนื่องไปนะคะให้กับคุณส้มโอนะคะ MC สุดสวยนะคะแล้วก็นะคะพี่เฟิร์สนะคะสุดแซ่บของเรานะคะกดไปด้วยเลยนะคะ ต้องบอกเลยนะคะวันนี้นะคะโหเรามาได้รู้ข้อมูลตอนยามเช้าแบบนี้นะพี่เฟิร์สมาให้ trick ดีๆนะคะในเรื่องของการทำคลิป TikTok น่าสนใจดูคลิปพี่เฟิร์สแล้วเพลินมากมีความน่ารักมากๆเลยนะคะรู้สึกว่ามันง่ายมากๆเลยที่เราไปทำแบบนี้นะคะแล้ววันนี้นะคะวันนี้งาน SO ที่จะถึงนะคะมีความบัตร 3,500 บาทเนี่ยคือมันคุ้มค่าไง แอมให้แนวคิดเพื่อนแนวคิดหนึ่งที่แอมมาใช้มาตลอดนะคะ เขาบอกว่าคือมีเศรษฐีท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเงินที่เรามีอยู่ในวันนี้ที่เรามีในบัญชีในวันนี้มันจะไม่เกินไปกว่าระดับการพัฒนาของตัวเราเองนะคะ คือเราเนี่ยเหมือนเราเนี่ยคือเรียกว่าอะไรเราคือเหมือนกลวยภาชนะรับเงินนะคะ เราสามารถนะคะที่เงินที่เรามีในวันนี้เท่าไหร่นะคะนั่นแหละคือเราอ่ะพัฒนาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้น ที่รับเงินนี้เท่านั้น อันนี้เข้าใจไหมคะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่ะอยากจะ สามารถคือเราอยากจะมีรายได้ที่มากไปกว่านี้นะคะแน่นอนภาชนะที่เรารับเนี่ยมันต้องใหญ่ขึ้นนั่นคือตัวเรา ความพัฒนาของเราระดับทุกอย่างในตัวของเราเนี่ยมันต้องไม่ความสามารถมันต้องไม่ได้เท่านี้แนวคิดมันต้องไม่ได้อยู่แค่นั้นทักษะต่างๆมันไม่อยู่เนี่ยมันต้องถูกพัฒนาขึ้นไปอีกเราถึงจะสามารถ มีเงินได้มากขึ้นเพื่อนๆว่าจริงไหม เอาดูง่ายๆเลยนะ พนักงานบริษัทก็ได้ค่ะถ้าแบบพนักงานใหม่ๆความสามารถ พาร์ทไทม์เด็กเด็กเพิ่งฝึกงานความสามารถก็เท่านี้ นะ หัวหน้าก็ขึ้นไปความสามารถก็อีกเลเวลนะแล้วอีกตำแหน่งหนึ่งคือความสามารถมันจะขึ้นไปแล้วก็รับรายได้ในแบบนั้นจริงไหม วันนี้เหมือนกันค่ะคุณเข้ามาสู่ในธุรกิจนูสกินนะคะเราอะอยากมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ อันไหนพิมพ์เข้ามาในแชทหน่อยดิ เราอยากมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะนูสกินไม่จำกัดนะคะเพราะว่าไม่ได้บอกว่าคุณเรียนจบเท่านี้คุณทำนูสกินรายได้คุณจะอยู่เท่านี้นะคะ หลายๆคนสามารถก้าวฝันที่จะมีรายได้หลักล้านต่อเดือนเลยใช่ไหมคะหรือคุณเข้ามาในวันแรกน่ะคุณอาจจะตั้งเป้าหมายคือ 50,000 100,000 หรืออะไรก็ตามนะ แอมจะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยสามารถนะคะมีเขาเรียกว่าสมองเงินล้านนะคะ ต่อให้วันนี้นะคะ กระเป๋าคุณเนี่ยมีเงิน1บาท คุณก็สามารถ มีเงิน1ล้านได้ แต่กลับกันนะคะ วันนี้ ถ้าคุณเองมีสมอง1บาท ต่อให้คุณอะไรเดียว ถูกหวย1ล้าน สุดท้ายเงิน1ล้านนั้นน่ะก็จะหมดไป เพื่อนๆว่าจริงไหม เคยได้ยินเรื่องสามล้อถูกหวยไหมคะ30ล้านน่ะลองคิดถ้าเป็นเราเรามีเงิน30ล้านน่ะเราจะต่อยอดอะไรได้บ้าง เราลองคิดดูนะคะ แล้วทำไมวันนี้นะคะงาน Success Olympic อ่ะ กับการที่เราอะค่ะจ่ายเงินเนี่ยค่าบัตร 3,500 บาทไปงาน2วัน ที่จะพบนะคะเหล่านะคะผู้นำ ไม่ว่าแต่ละท่านที่เป็นแนวหน้าของเมืองไทยลงตั้งแต่อายุน้อยร้อยล้านไทยรัฐออนไลน์ลงฟอร์แมกกาซีนลงเฮลโหล โดยและที่สำคัญคือเราจะได้รับฟังผู้นำสูงสุดของเราคุณตินและคุณจิรวรรณวิชยที่มีชีวิต beyond ชีวิตข้ามฟาก ที่คุณจะได้ไปรู้ ความลับบางอย่าง หรือจิ๊กซอว์บางตัว ที่บางครั้งเรายังไม่ get และยังไม่ทำให้เราอะไปต่อได้อะ มันยังทำให้เราไม่สามารถพิชิตเป้าหมายได้อะประโยคบางประโยคที่ถูกกลั่นกรองมาเป็น20ปีค่าของประสบการณ์ คุณว่าค่าบัตรงาน SO เนี่ย แพงหรือถูกคะ และสิ่งสำคัญคือ ค่าที่แพงที่สุดเลยนะคะ มันไม่ใช่ค่าของความรู้นะคะ คุณเอาเงินไปลงทุน คุณบอกว่าเพื่อที่จะได้ความรู้ ไปซื้อคอร์สต่างๆ แต่ค่าที่มันแพงที่สุดเลยนะคะ มันคือค่าของความไม่รู้ ค่าของความไม่รู้อ่ะ มันจะทำให้คุณพลาดหลายๆเรื่อง มันทำให้คุณต้องได้ล้ม ต้องได้เจ็บ บางคนนะคะทำธุรกิจเรียกว่าพังพินาศ เพราะคำว่าค่าของความไม่รู้ แล้ววันนี้ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนูสกิน คุณจะไปเรียนกับใคร คุณจะเอาตัวเองไปฟังกับใคร ถ้าคุณไม่ฟังระดับท็อปของนูสกินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แอมบอกเลยว่าจบซูมนี้ใครยังไม่มีบัตรนะคะ คุณติดต่อโค้ชของคุณเลย คุณจะทำยังไงที่เอาตัวคุณเองไปอยู่ในงาน และอย่างน้อยสุดนะคะ หนีบเพื่อนใหม่นะคะ เป็น5บวกเนี่ยเข้าไปอยู่ในงาน อันนี้อย่างน้อยสุดนะคะ วันนี้แอมก็ขอแบ่งปันเท่านี้นะคะ และเราเจอกันที่งาน Success Olympic ค่ะ
กดนะคะ เลข8รัวๆนะคะ ให้กับคุณแอมอีกครั้งเลยค่ะโอ้ต้องบอกว่าเป็นการแบ่งปันที่ยอดเยี่ยมและก็เหมือนกับได้นะคะ